ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงคือกันค่ะพี่น้อง เวลาเก่าเวลาเดิมสาววานรนะคะ มื้อพี่น้อง มาก่อนสิกินข้าวเที่ยงกันแซ่บๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้อง กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อสาววานรจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จั่งใดมื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันแซ่บๆ พี่น้อง มาเบิ่งว่าเอียงพาพี่น้องกินหยังเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องกินอันลาบ ไอ้ก้อยใส้ตันเนาะ ก้อยใส้ตัน ก้อยใส้ตันนะคะพี่น้อง เอียงขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินไส้ตันเนาะ คันบ่มักจั่งใดก็เลื่อนผ่านไปเลยค่ะพี่น้อง ก้อยใส้ตันเนาะ ไส้ตันหมู แล้วก็ผักข้างเคียงเฮาก็สิมีหยังว่าติพี่น้อง มีอันพริกหวานค่ะ อันผักบุ้ง ผักบุ้งแดงเฮา แล้วก็ผักสลัดคอส ผักชีแหน่ค่ะ อันหอมแขกเฮา แล้วก็อันโหระพา มื้อนี้กินข้าว เอาเนาะ คำใหญ่ๆ เลยค่ะ ผักบุ้ง ข้าวกะติดมือพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง แม่มันไม่ได้กินโดนแล้ว มาเด้อพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวเนาะ เฮ็ดหยังกินแลงเนาะบ้านเฮา ฮ้อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้เยอรมันฮ้อน เยอะ คือโดด บ่เผ็ดดอกพี่น้อง พริกอันนี้ มาค่ะ คำนี้ ครับผักสด ข้าวเหนียว ข้าวติดมือพี่น้องเอ้ย เอียงขอโทษผู้เพิ่นบ่กินไส้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดถ้า บ่มักก็เลื่อนผ่านนะพี่น้อง ผู้เพิ่นบ่กินเอียงก็ขอโทษขออภัยนำค่ะ บ่หยาบเลยพี่น้อง มันพลอย ไส้ตันเนี่ย ก็คือไส้อ่อน ไส้อ่อนเอียงก็มันหยาบ ของกินก็ ของมักกะ พี่น้อง คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ล้างมันสะอาดเนาะ อันดับแรกเอียงอันล้างด้วยแป้งมันค่ะ แป้งมันแล้วล้างด้วยน้ำส้มสายชู ล้างจนน้ำใสพุ้นนะพี่น้อง บ้านเฮาก็กินข้าวแลงเนาะ กินข้าวเที่ยง ก็บ่เที่ยงพี่น้องบ่ายโมงเด้เฮ็ดงานบ้านมื้อนี้หยุด หยุดก็เฮ็ดงานบ้าน พริกอันนี้มาเผ็ดเด้อพี่น้องหวาน เผ็ดนิดเดียวค่ะ มาค่ะ พวกก้อยพวกลาบกินกับผักสดนี่เข้ากันค่ะ คำใหญ่ๆพี่น้อย ใส่อ่อนสิหยาบค่ะแต่ว่าใส่ตันสิบ่หยาบ อันนี้เอียงสั่งคนฟิลิปปินส์ค่ะเพิ่นขาย บ้านเฮาฝนตกบ่น้อพี่น้องอยู่นี่บ่ตก ฮ้อน แม่มัน ของกินก็แล้วก็แล้วอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้อง ก้อยแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้านไปหาหน่อไม้ค่ะ <laughs> บ่ได้ไปหาโดนแล้วพี่น้อง แซ่บค่ะ ลูกโดด ขอบคุณมากๆเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเอี้ยงจนจบเนาะ จั่งใดกะเทื่อหน้ามากินนำกันแซ่บๆพี่น้อง มาเบิ่งว่าเอี้ยงสิพาพี่น้องกินหยังนะคะพี่น้อง ถ้าเอี้ยงกินผิดพลาดประการใดเอี้ยงก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักกะเลื่อนผ่านเนาะ ผู้ใดบ่กินไส้เอี้ยงก็ขอโทษด้วยค่ะ จั่งใดกะมากินนำกันคลิปหน้าแซ่บๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย